ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ map Evade เช่นเคยนะ วันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ map Evade นะฮะอัปเดตอีเวนต์วาเลนไทน์เข้ามานั่นเองนะ มันเป็นวันที่ 15 ของบ้านเราแล้วก็คือมันเลยวาเลนไทน์มาแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของโซนอเมริกาที่คนสร้าง Roblox ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนกลางคืนอยู่นะ ก็ยังถือว่าเป็นวาเลนไทน์อยู่ ก็มาเล่าอัปเดตของ map Evade กันเลยดีกว่านะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะคืออีเวนต์คริสต์มาสมันจบไปแล้วนะ ซึ่งก็มีระบบ Exchange เข้ามานะ ก็คือทำให้เราสามารถเอากล่องของขวัญที่เรามีเนี่ยไปแลกเป็นโทเค็นหรือว่าจะแลกเป็น point หรือจะแลกเป็น XP ก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยซึ่งผมไม่มีกล่องของขวัญแลกอะไรสักอย่างเลยนะฮะก็ผมมีแค่ 5 อันนะก็แลกอะไรไม่ได้เลยนะ มาพูดถึงอีเวนต์วาเลนไทน์กันดีกว่านะ ก็อีเวนต์วาเลนไทน์นะฮะจะอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะฮะ คือเปลี่ยนจากตั๋วกลายเป็นจดหมายรักนะฮะ ก็จะประมาณนี้ คุณก็สามารถเก็บจดหมายนี้ตาม map นะฮะ มันก็จะเกิดอยู่ตาม map แล้วก็เก็บมาสะสมแล้วก็มาแลกของได้ หรือไม่ก็รอดนานๆเนี่ย คุณก็ได้ไอ้นี่มาหลังจากจบตานะ ก็จะเหมือนเดิม เหมือนระบบticket เลยนะฮะ จุดเด่นของมันเนี่ยคือมันจะค่อนข้างง่ายกว่าคริสต์มาสกับฮาโลวีนนะ คือมันมีเพียงแค่4 tier นะฮะ แล้วก็ แต่ละ tier เนี่ยถือว่าใช้น้อยมากนะ คือแบบอันนี้คือ tier 4นะ tier สุดท้ายของที่แพงสุดมีราคาเพียงแค่ 60 นะฮะ ทั้งที่ตั๋วของมันเนี่ย มันก็หาง่ายพอกับอีเวนต์อื่น แต่ว่าราคาของที่มันซื้อเนี่ย มันถูกกว่าอีเวนต์อื่นๆมากเลยนะ ก็คือทำให้คนเล่นเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะ สามารถซื้อได้แบบไวๆเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีนะทำให้ไม่ต้องเสียเวลามาก เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย ก็เป็นแบบว่าอัปเดตเล็กๆของคนสร้างเขาอะนะ ไม่ใช่อัปเดตแต่ว่าใหญ่ขนาดนั้นนะแล้วก็นอกจากที่เขาจะเพิ่มอีเวนต์ซึ่งเป็น signature ของการอัปเดตรอบนี้แล้วนะฮะ ก็ยังมีอัปเดตย่อยๆอีกนะ คืออัปเดต game pass ใหม่เข้ามานะฮะ ก็คือเป็นตัวของ military set นะ ซึ่งมาอยู่ไหนเนี่ย other ใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่ Robux โอเค Robux นะฮะ แล้วก็ game pass นี่เป็น game pass ที่มีชื่อว่า military set นั่นเองนะ ซึ่งก็ภาพของ game pass จะเป็นโบโบที่นั่งอยู่ในจุดเดียวกับตอนที่เป็นคลิป spoil อัปเดตนะฮะ จุดเด่นของมันเนี่ยคือราคามันแพงมากฮะ คือราคาเนี่ยตั้งแต่680 Robux เลยนะ สิ่งที่คุณจะได้จาก game pass อันนี้นะ ก็คือคุณจะได้เซตทหารมานะฮะ แล้วก็น่าจะมี emote แล้วก็มีเอฟเฟกต์แถมมาให้ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็น่าจะแถมแหละ เพราะว่าราคามันแพงขนาดนี้สำหรับ military set นั้นถ้าเกิดใครมีตังค์เหลือก็ไปซื้อได้นะ แต่ว่าผมไม่มีตังค์แล้วอะ <laughs> เพิ่งเปย์แมวไปเมื่อวาน แล้วก็ต่อไปนะฮะเขาก็เพิ่มด่านใหม่มา 3 ด่านนะฮะ ก็คือรายชื่อตามนี้เลย ก็จะเป็นประมาณที่อัปเดตวาเลนไทน์ของ map Evade นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตเล็กๆนะ คือแบบเก็บง่ายๆ ไม่ต้องแบบฟาร์มหนักมาก คุณเก็บแป๊บเดียวคุณก็ได้หมดแล้วนะฮะ เป็นอีเวนท์ที่ไม่กินเวลาคนสักเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใจดีสำหรับคนสร้าง ไม่เหมือน TDS นะฮะ TDS วันนี้ที่แบบรอแบบค่อนข้างจะฟาร์มยากเลยนะ เอาเป็นว่าก็เป็นวันนี้การสำหรับ Evade นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บ แต้มนอกรอบแล้วกันนะ แล้วก็มาซื้อนะ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดใครว่างก็สามารถมาฟาร์มได้เลยนะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันสำหรับ Evade นะฮะ บ๊ายบายฮะ